โอ้ยโทษทีว่ามาสายแล้วอ่ะ
Happy birthday
เฮ้ยเข้าใจปะ
เออสะดวกมากเว้ย
เออเข้าใจปะ
มีความสุขมากๆอายุวันโนสุขังพลัง
เออไม่เลย
โอ้ เฮ้ยเข้าใจว่ามึงมากว่ะเออ
มึงลืมเลยใช่ไหมเนี่ยวันเกิดตัวเองจำได้ปะวะ
กูทำงานจัดทำงานเยอะจัดเลย
เออไม่เป็นไร
จำไม่ได้เหมือนกันอะ
เป็นไงและค่าตัวนี่ไปเลย ลงร้านเลยเย็นนี้เอาเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวคุยกันอีกทีว่าแต่มาคุยงานต่อกันด้วยกัน
เก็บด้วยนะเก็บด้วยนะพวกมึงอ่ะ
เออคุยงานนั่งไหมคุยงานต่อ
ต้องให้เจ้าภาพมาเก็บอะไรเนี่ย
มา
ขอบใจว่ะ
เออไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ยชินมึงไปไหนต่อวะ
เดี๋ยวกูไปเรียนว่ะแล้วมึงไปไหนอ่ะไอ้โต
ว่าไปทำธุระพอดีมีธุระที่ตึกนู้นอะ
ตึกไหนวะ
A8 อะ
อ๋อเออเดี๋ยวกูรีบไปเรียนแล้ว
เออ
ไงมึงมีอะไรมานะเว้ย
โอเคได้โอ้กูทักไปวันนี้มึงตอบพรุ่งนี้กูขี้เกียจไลน์แล้วโทรหาแล้วกัน
โอเคโทรมาโทรมา
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย เธอ
อืม
มีปากกาไหมอ่ะยืมหน่อยดิ
ได้ได้
ขอบคุณครับ เธออ่านเรื่องอะไรอ่ะ
ดุลยภาพอะ
อ๋อ เรื่องเดียวกับเราเลยนี่
จริงดิ
เอออาจารย์ให้ทำใช่ไหม
เออ
เอ้ย
ต้องอ่านทั้งเล่มอะ
อย่างเยอะอ่ะ
แล้วนี่ย่อได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ ช่วยเราติวมึงดี
มาดิ
ขอไปนั่งข้างนะ
เออได้ได้มาดิ มองอะไร นี่ ตรงท่อนเนี้ย
เท่านี้เหรอ
เออที่ศาสตราจารย์พูดอะจนถึงตรงเนี้ย
อืม
เออ เฮ้ยกี่โมงแล้วอะ
บ่ายสองแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาต้องไปแล้วอะ ฝากคืนก่อนได้ปะ
เออ
เออ บ๊ายบายไว้เจอกัน
โอเค เอ้า ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว
เลิกเรียนอ่ะ
ลืมปะเนี่ยนัดของเราอะ
ครับไม่ลืม โอเคครับ เจอกันนะ อ๋อโทษนะมาใส่กันว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีอะไรจะให้หลับตาก่อน
อะไรอ่ะ
ยื่นมือมา
อ่า เอ้ยสวยอ่ะเฮ้ยชอบชอบ เออขอบคุณนะ เออว่าสวยสวย เอออีก2 วันอ่ะวันครบรอบ2 ปีอ่ะเออไปดูหนังกันปะปะ
ไปสิ
โอเค อย่าลืมนะ
จ้ะ
โอเคน่ารักมากวันนี้เรากินกันเนี่ยเอามาแล้วสั่งมาให้ ไอ้ ไอ้นัชชาใช่ไหมเนี่ย
เออชินปะ
เอ้ยชิ้นไหนชินจังป่ะ
ไม่ชินวุฒิเหรอ
หุ้ยหล่อไปเราชินจังก็พอละ
อืม
น่ารัก
น่ารักแต่ชอบโชว์
ชดตูดจะเหรอ ไอ้เนี่ยอะไรอยู่
ปักดินถิ่นดาว
นี่ก็เหมือน
อ่านตาม
เราอ่านก่อนเถอะ
เอาอ่านก่อน
นี่อ่านทุกวันยังไม่จบเลย
ทุกวันยังแต่ยังไม่จบ บทไหนละ
<laughs> บทที่ห้าเอง
ตุ้ย
บทที่อะไรละ
11อย่า
อ่านทุกวันเลยขยันเนาะ
น้องไง นี่ก็มาอ่านกันไม่ใช่เหรอ
คนแถวนี้ให้มาอ่าน โอ้ย
ใคร วันนี้ว่างอ่ะไปดูหนังกันปะ
ดูหนังวันนี้เลยเหรอ
เออ
ไปดิ เดี๋ยว
อืม
หนังเหรอ
อืม
เฮีย เฮ้ยเราไปก่อนนะ
อืม
เออ
เหมือนของชินเลยอ่ะ ของชินปะ เดี๋ยวเอาไปคืนก็ได้
โอ้ยเข้ามาแล้วตัวเอง
ไปไหนมา
เขาไปเที่ยวกับเพื่อนมา
มาช้าอีกแล้ว
โอ้ยเขาขอโทษไม่งอนไม่งอน โอเคนะ ไปดูหนังอะ
แล้วไงต่ออะ
และบัญชีดำทั้งหมดที่ถูกเปิดเผย เราไม่สามารถสนับสนุนอาวุธที่มุ่งทำ รู้ไหมเมื่อคุณส่งทหารเราไปรบเวียดนามโดยไม่มีอาวุธที่พวกเขาจะเจอ พวกเรา นั้นพวกเขาก็อยู่ที่นี่
เอานัด เอ้ยนัด
คนนั้นใครเหรอ
เพื่อนเราอ่ะ
แล้วทำไมถึงมีกำไรที่เราให้
เออเราคงทำตกไว้แล้วมั้ง เออ คงคนละอันแหละ
แล้วกำไรที่เราให้อะ
เดี๋ยว
มีอะไรอ่ะ
คือเรื่องวันนั้นอะเราขอโทษนะเรา ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยเรามีแฟนอยู่แล้ว
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกเราตอนนี้
คือเราไม่อยากฝืนต่อไปแล้วอะ เราก็รู้สึกดีกับนาชานะ เราขอโทษอะ
แล้วความรู้สึกที่เราเสียไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย ขอโทษนะชา คือ เราไม่ คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เรามีของมาคืนด้วยนะ
เราไม่มี
เรายังเป็นเพื่อนได้ใช่ไหม
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ขอบคุณนะสำหรับทุกอย่าง
มาให้ดูเลยขอบคุณมากๆ
เช้าที่ไม่มีฝนพรำมา ความเงียบเหงาปนหยาดน้ำตา วันเวลาที่ดีกำลังจะจากฉันไป ทั้งที่เรารู้ว่าต่างมีใคร แต่ความสัมพันธ์ที่มันล่วงเลยไป สุดท้ายลึกๆต่างรู้ว่าเราได้ทำร้ายใคร โอ้ เรื่องของเรา มุ้งลางนั้นที่แขวนอยู่บนเพดานพัดลมเพดานที่พัดเอื่อยเอ่ยไม่มีใครเลยเอื้อนเอ่ยในตอนนี้ ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางแต่เราพากเพียรกันไปทำไม สิ่งที่เรารู้ต้องร้องไห้ด้วยความเสียใจ โอ้ รักของเรา จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้คือวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา